มีแฟลชด้วย
ขอยืมไฟแช็กหน่อย อะไรพี่ พี่ทำอะไรเนี่ย
เล่นกันสองคนเลย
อ่าถ่ายไป
นี่ก็ถ่ายวิดีโอกันเองนะครับ
เอ้ยลิฟต์มีปะ
ครับ
ครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
กูว่าถ่ายวิดีโอครับ
<laughs> ตอนนี้อยู่ที่ปาแล้วครับ เป็นไงครับ ประทับใจกับที่พักไหมครับ
ประทับใจครับสวยครับ
<laughs> แต่ไม่ประทับใจบ้านนี่เลยครับ มาถึงกับบ้าหม้ออย่างเดียว เดี๋ยวดูกระเจียวหน่อย
จุดเทียนจุด
มีกระเจียว
จุดจุดเทียนลนแล้ว จุดเทียนลนนะ
ไว้หาไม่เจอด้วย ผู้ชายคนนี้
เอาคางมา
อืม เป็นไงครับน้องเปา น้องเปาไม่กะว่าจะเปลี่ยนเสื้อพงเสื้อผ้าอะไรเลยเนี่ย
มีแฟน
ไปแบบเดียวกับคนนี้แหละ
ถามจริงครับน้องเปาน้องเปาสุดหล่อน้องเปามีแฟนยังครับ มีแฟนแล้วใช่ไหมครับ
ตีน้องผมสั้นคนเมื่อกี้ไปไหนแล้วครับ
เดี๋ยวครับผัวเขามา <laughs> อย่าไปว่าเขาว่า ว่าไงครับจาน จานคืออะไรครับเนี่ย
ข้าว
หิวข้าว จานไม่หิวหยีใช่ไหมวันนี้
หิวหยีหิวครับ
จานหิวเปล่า
ฮะ
จานไปหาหยีกินกันดีกว่า
คุณตีชอบชอบชวนผมไปหาหยี
น่ะ
ไปเอาไป
น่ะ
ครับ
อันนี้คือมันเบื้องหน้ากล้องนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวผมบอกพี่เอบอกแป้งดีกว่า
อันนี้คือเบื้องหน้ากล้องนะครับท่านผู้ชม
เบื้องหลังก็เรียบร้อย
ไหนครับกูได้ยินเสียงแป้งแป้งมาจากไหนครับ มานี่ <laughs> มาใกล้ๆมือหน่อยเลยครับ
นี่ครับเจ้าของวลีเด็ดครับจะตามน้องไปบ้าน
ไหนครับ
คนนี้เลยครับ
ตัวไหนครับเดี๋ยวมองตามมือไปแวะ
เสื้อขาวใส่แว่นเนี่ยครับ
ไหนครับเสื้อขาวใส่แว่น
น้องบ้านน้อง
ตัวไหนครับ
ขอตามน้องไปได้ไหม
อื้อหือนี่คือเขาจะเป็นมนุษย์กบใช่ไหมครับเนี่ย
พูดไม่ได้ดูหุ่นตัวเองเลย
อืมแต่งตัว
ยังครับอาบมาจากบ้านแล้วครับ
โอ้ นี่ครับ อันนี้คือไกด์ navigator ประจำทริปของเรานะครับ แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับ โปครับ
โปนะครับ
ครับผม
ชื่อเล่นชื่อโปครับ ชื่อจริงชื่อกระโปโตกนะครับ อันนี้หน้าตาหล่อเหลานะครับ
เข้าใจ
เป็นเป็นคนเจียงใหม่แต่กำเนิดนะครับ
ก็ไม่ได้ไปเกิดที่กรุงเทพเลย
รับอาสา ไม่อืม
ก็เลยแต่อยู่เชียงใหม่อย่างเดียว
สุดยอดครับผู้ชายคนนี้นำทีมพาเรามา
ทีมครับ
อันนี้ก็มังเปาเบื่อหน้ามันละ
ตะลิบังบังบัง
อ้าวผมก็เปิดได้นี่หว่า
บังแสดงความรู้สึกครั้งสุดท้ายหน่อยครับ
วันนี้ผมตามพี่ก๊อฟไปอ่ะก๊อฟแม่งต้องมีอะไรดีๆเว้ยวันนี้เงินเดือนแกออกด้วย ลงเว็บเลยนะ
เดี๋ยวจะตัดต่อแต่ท่อนนี้แหละ